สวัสดีครับผม Marnpin กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็เจออะไรแปลกๆก็มาฝากกันนะครับบะหมี่ฮ่องกงนะครับ Noodle King หน้าตาโซเถาผมไม่แน่ใจว่าอันเดียวกับซัวเถาหรือเปล่า นะครับ ก็บะหมี่รสเป๋าฮื้อนะครับ Abalone เป๋าฮื้อ ซุปไก่นะฮะบะหมี่เป๋าฮื้อ มาม่าเป๋าฮื้อซุปไก่แล้วกันนะครับเรียก นี่เป๋าฮื้อมีไก่นะครับมีเส้น มาชิมดู70 กรัม นะครับราคาก็ประมาณ35 บาทนะครับ ลองดูครับไอ้ครับห่อออกมาเป็นอย่างนี้ เส้นนี่ แปลกดีครับคล้ายๆเส้น ของเวียดนามก็เรียกแบงดานะฮะทางเวียดนามเหนือก็เรียกอย่างนี้ คล้ายๆกันอาจจะมีอิทธิพลเนี่ย การมากครับ ในซองมีอะไรอ๋อ เครื่องปรุงอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมเอามาใส่ถ้วยของอีกอันหนึ่ง มีซอสนะฮะอะไรไม่รู้คลุกคลิก แล้วก็ผงเครื่องปรุงครับ เตรียมการกัน ลองดูครับ แข็งครับมันเป็นเส้นที่ กินดิบไม่ได้เลย ไปแล้วครับอันนึงเป็นผงซุป ผงขาวๆอีกอันนึงเนี่ยคุกเค้กคุกเค้กเนี่ย เป็นคล้ายๆกับน้ำมันบวกกับ อะไรไม่รู้ครับหนึบๆนะฮะ แต่งปรุงรสต่างๆรอน้ำเดือดนิดนึงนะครับผมก็เอาถ้วยอันอื่นมาใส่ ดูหน้าตาซ้ำอีกครั้งนะครับ เป๋าฮื้อนะครับ จริงเป๋าฮื้อเนี่ยผมว่าหอยเชอรี่นะถ้าใครเคยกินหอยเชอรี่อ่ะ ผมว่าสู้ได้ ถูกกว่าเยอะด้วย ลอง search ดูนะครับคลิป feelthai FWLTHAI ใน YouTube นะ แล้วก็ พิมพ์คำว่า feelthai ใน FWLTHAI เป็นว่านิดนึงแล้วใส่ภาษาไทยคำว่าหอยเชอรี่นะ จะเจออะไรน่าสนใจครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับผม ลองคนดูหน่อยครับผม ไม่เคยชินกับเส้นนี้ ผมว่าต้องมีการกลับนะ เพื่อความชัวร์ ดีที่มีกาต้มน้ำร้อนๆนะถ้าไม่มีกาต้มน้ำร้อนๆเนี่ย เส้นนี้จะไม่ได้แน่ๆต้องใช้เวลากับมันหน่อย ก็รีวิวแบบบ้านๆนะ อย่าไปคิดอะไรมากครับ ผมไม่ใช่ซุปเปอร์เชฟ หรือว่าเป็นหม่อมนั่นหม่อมนี่นะฮะก็รีวิวแล้วก็ไม่ต้องเห็นหน้าเห็นตา เพราะว่า ไม่รู้จะเห็นหน้าเห็นตาไปทำไมนะครับ ผมเป็นโรคไม่ชอบพิธีกรนะฮะ ก็ แต่แบบรีวิวก็ต้องทำท่าโอ้มันสุดยอดครับอะไรเงี้ยผม ก็ทนดูตัวเองไม่ได้นะคิดว่าคนอื่นเขาคงทนดูตัวผมไม่ได้เหมือนกัน ก็ เห็นข้าวของที่จะรีวิวเนี่ยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็แล้วแต่สไตล์นะครับ ไม่เป็นไรเพราะว่า ยุค YouTube เนี่ยเราทุกคนมีอิสระเสรีนะครับ ในการนำเสนอนะครับ ก็อย่าลืมติดตามเนาะ feelthai นะฮะกด Subscribe หรือติดตาม เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งครับผม ลองดูครับ โอ้เส้นหน้าตาคล้ายๆเส้นเหมือนที่เวียดนามนะ เวียดนามเขาเรียกแบงดา มันจะเป็นเส้น เหนียวเด้งๆหน่อย ชาติ ชิมน้ำซุปก่อนครับ ซุปเซอร์ไพรส์ว่ะ รสชาติออกคล้ายๆซุปฮกเกี้ยนนะ เหมือนมีกลิ่นกุ้งอยู่ กลิ่นกุ้งกับกลิ่นเครื่องทะเล คล้ายๆซุปฮกเกี้ยนใครเคยกินพวก บะหมี่ก๋วยเตี๋ยวฮกเกี้ยนแถว ภูเก็ตหรือว่าปีนัง หรือว่าบางรัฐของมาเลรสชาติคล้ายๆอย่างนี้ครับ อร่อยนะ เส้นอร่อย แบบ เด้งหนึบๆ <coughs> ไม่เหมือนเส้นทั่วไป คล้ายกับเส้นเวียดนามที่เรียกว่าแบงดา ผมเข้าใจว่าเวียดนามน่าจะได้อิทธิพลจีนมา อันนี้จริงเส้นยังทำให้สุกมากกว่านี้ได้แต่ผมชอบอะไรที่มันเด้งๆนะต้องบอกก่อน รสชาติน่าสนใจครับรสชาติแบบพวกฮกเกี้ยน น่าจะอิทธิพลผมไม่แน่ใจเซาเถาเนี่ยมันเขาตั้งใจเรียนคำว่าสัวเถาอะ เพราะจีนกลางเรียกซ่านโถ เป็นเมืองท่าที่คนทาง เฉาโจวเนี่ยเข้ามา และเตี่ยจิวขึ้นเรือมา เมืองไทยมา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะ อร่อย ผมชอบครับผมชอบซุปแบบฮกเกี้ยน อร่อย ราคา35 บาทถือว่า โอเคนะโอเค แต่คนต้องชอบกินถ้าคนชอบกินเผ็ดๆยำๆอะไรเงี้ยจะไม่ชอบอย่างเงี้ย อันนี้จะเป็นสไตล์นิ่มนวลหอมซุป เด่นเส้นนะ เดี๋ยวผมจัดการต่อครับนะ ชักจะอิ่มแล้วเนี่ย แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ รีวิวบะหมี่ผลิตในฮ่องกงนะครับรสซุปไก่เป๋าฮื้อนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามนะครับ สวัสดี